สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอ้ยยังไม่มีใครเข้ามาดูเลยอ่ะ มีหนึ่งคนแล้ว อืม สวัสดีค่ะสิบคนแล้วสิบคน เอาคนเข้ามาเยอะๆก่อน วันนี้ก็มาอยู่กับเบนจินะ สวยมากครับขอบคุณค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ G Sport นะคะ อยู่ที่ Injection นะคะอู่ Injection ดูรถดิ สวยไหม สวยปะ สวัสดีค่ะทุกคน หิวนม วันนี้ก็อยู่กับ G Sport นะ เบนก็มาถ่าย เพิ่งจะมาถ่าย ที่อู่ Injection นะคะ แถวปทุม ดูอู่ดิ ไอ้ดูรถ รถน่าขี่ปะ ฝากด้วยนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ มีใครอยาก มีใครอยากขี่รถไหมอ่ะ รถสวยมากอ่ะ ดูดิ มัน มันเป็นอู่นะ คาวิทวัด นี่อยู่กับ G Sport นี่นะคะ อู่ Injection นะคะ บริเวณรอบๆของอู่นะ แบบ รถสวยมากอ่ะ สวยไหม นมสวยกว่าเหรอ <laughs> ฝากด้วยนะคะ วันนี้ก็มาถ่าย กับพวกพี่ๆ G Sport นะ มีใครรอชมเลยไหม รอชมด้วยนะ บังคับบังคับให้ดู ดูชุดดิ กิ๊บเก๋ไหม มีใครจะมาซ่อมรถไหมคะ มีใครจะมาซ่อมรถไหม เจ็ดสิบสี่คนว้าว ดูชุดซ่อมรถ ที่นี่ เออที่ Injection นะคะ มันเป็นอู่ซ่อมรถนะ อย่าลืมด้วยนะฝากด้วย โนบรา ใช่ รถสวยไหม สวยเนาะ วันนี้เบนก็อยู่กับพวกพี่ๆจีสปอร์ตนะคะฝากด้วยนะคะฝากผลงานด้วย แล้วก็จะถ่ายเสร็จแล้วก็จะ เอาให้ดู นี่นะคะ Injection นะคะโอของพี่ปอนนะ ซ่อมคนก่อนได้ไหม ใครรู้จักโอ Injection ของพี่ปอนบ้าง รู้จักพี่ปอนไหมคะ ดูชุดสวยไหม